สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน ตัดไม้นะครับ จากแบบที่เราตัวทำบนรถแล้วครับ ตัวที่เราทำบนรถนะครับ เราก็จะมาตัดไม้นะครับ โดยหาเศษไม้นะครับขนาดพอดีกับ ตัวกระดาษแบบนะครับ มาวาดลงไปบน ไม้นะครับ วาดทั้งสองชิ้นนะครับ ตัวกระดาษแบบที่เราตัดนะครับ ก็จะออกมา ลักษณะตัว แบบของเรานะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็น คอนโซลปีนะครับ เพื่อที่จะใส่ปีปรับเครื่องเสียงนะครับและปีคาราโอเกะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะใส่ที่วางแก้วนะครับ เราก็วัด หักมุมด้านล่างนะครับ เพื่อจะทำเป็นแนวเฉียงนะครับ โดยตัวด้านล่างนะครับ เราจะทำเป็นที่วางแก้วนะครับ อย่างนี้ ตัวนี้ก็ใส่ปีได้ประมาณตัวหนึ่งครับ ถ้าทำแต่ตัวนี้ผมจะใส่ปี2ตัวนะครับ ไม่ได้ใส่ ที่วางแก้วนะครับ หาเศษไม้นะครับ ขนาด9มิลนะครับมาใส่ จากนั้นเราก็จะทำการตัดนะครับ โดยอุปกรณ์เครื่องมือก็จะมีจิ๊กซอว์เหมือนเดิมนะครับ โดยตัดนะครับแนะนำไม่ตัด นอกเส้นนะครับตรงที่เราขีดไว้นะครับ อย่าไปตัดกลางเส้นนะครับเพื่อที่เราจะมาได้แต่งหินเกียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ ให้มันตรงนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะสองชิ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำตัวโค้งครับด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ มาประกบกันนะครับเพื่อจะแต่ง ให้มันเท่ากันนะครับ ประกบกัน โดยใช้แม็กตะปูนะครับยิง นะครับเพื่อให้มันเท่ากันด้านโค้งนะครับทั้งสองฝั่ง ด้านหน้านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไม่มีแม็กตะปูก็ใช้เป็นน็อตนะครับน็อตยึดก็ได้นะครับ จะใช้เป็นแม็กตะปู ลูกสั้นนะครับเบอร์15นะครับยิง ลูกสั้นนะครับ ยิงประกบกันนะครับ เป็นลักษณะมันจะเหลื่อมกันมานะครับทีนี้เราก็มาแต่งครั้งหนึ่งให้มันเท่ากันนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาวาดบนไม้นะครับ เศษไม้ของเรามันไม่ได้หักนะครับ เราก็ใช้เป็น เหล็กฉากนะครับ ฉากเพื่อที่จะวาดเป็น กรอบด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมจะวาดไว้ก่อนนะครับจะถ่ายให้ดู ครับ เมื่อเราหาฉากของไม้ได้แล้วครับ เราก็จะวัด ช่วงความยาวนะครับของตัวไม้ เหลี่ยมบนถึงด้านล่างครับของตัวนี้ มันก็จะอยู่ประมาณ23 เซนนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของตัว ฐานเรา จะเอากว้างอยู่ประมาณ 24 นะครับ อันนี้นะครับ กว้างก็คือ ตัวนี้นะครับ 24 นะครับ จมนะครับ สูงนะครับ สูงก็ตัวด้านข้างนะครับ ตามสันตัวนี้นะครับ ที่เราทำแบบนะครับ จะทำเป็นที่วางแก้วนะครับ มันก็จะเอียงตัดเป็นลักษณะนี้ครับ เราก็วัด ตามตัวนี้นะครับ ถ้าที่วางแก้ว ตัวนี้ผมไว้ปีมันจะยาวตรงขึ้นไปครับ ด้านข้างก็อยู่ที่ 23 ครับ เซนติเมตรนะครับ จากนั้นเราก็ตัดไปครับ ตัดมาแล้วเราก็แต่งอีกครั้งนึงครับ ตัดบริเวณเส้นด้านนอกเหมือนเดิมครับจะไม่ตัดด้านกลาง งั้นเราก็ไม่ขีดกรอบนะครับ ด้านข้าง ตามใจเราเลยนะครับว่าเราจะเอากว้าง ไหนนะครับ จะวัดสุดเส้น เราก็แต่งกันได้ฉากมันนะครับ วัดเมื่อกี้ไม่ได้ฉาก แต่งใหม่ ได้ฉากแล้วก็วัด เป็นตัวกรอบนะครับ ก็จะวัดเป็นกรอบลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่จะใส่ปีด้านในนะครับ ด้านข้าง จะ เอาอยู่ที่ เซนครึ่งนะครับ ฝั่งตัวบนจะ หน้าไม้บรรทัดนะครับมันก็อยู่ประมาณ3 เซนครึ่งนะครับบนล่าง วัดให้ได้ฉากของมันนะครับ แล้วเราก็โค้งนะครับโค้งมุม สี่มุมนะครับจากนั้นก็จะมาตัดนะครับ โดยรอบนี้ผมจะตัดกลางเส้นนะครับเพื่อทำเป็นกรอบนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็แต้มเหลี่ยมไม้ด้านในนะครับ เหลี่ยมไม้ด้านในให้มันตรงนิดนึงนะครับ ก็จะได้เป็นกรอบแล้วนะครับ ได้เป็นกรอบลักษณะแบบนี้นะครับ